สแกน QR ไม่ได้ แก้ง่ายได้ทันที เพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code นอกจากว่าเพื่อนๆจะเอารูปภาพนั้นเนี่ยมาสแกนกับมือถือของเพื่อน เช่นเมื่อเพื่อนๆเข้า LINE เพื่อนๆก็สแกนกับตัว LINE หน้าคอมพิวเตอร์ หรือรูปภาพนั้นๆ ถ้าหากว่ารูปภาพนั้นอยู่ในมือถือของเพื่อน เพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ได้และแอดเพื่อนคนนั้นได้ โดยวิธีง่ายๆ ไปดูกันต่อได้เลยครับเพื่อนๆ
เพื่อนๆสามารถทำได้โดยเข้าไปที่แอปพลิเคชัน LINE ของเพื่อนๆ แล้วเข้าไปตรงตัวสแกน QR code ตรงช่อง Search ค้นหาจิ้มเข้าไปครั้งหนึ่ง มันก็จะมีตัวให้สแกน โดยปกติเราจะต้องใช้รูปภาพอีกรูปหนึ่งในที่เป็นรูปภาพหรือเป็นมือถือเครื่องอื่น หรือเป็นการใช้การสแกนจากมือถือแล้วไปสแกนที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆแต่ในที่นี้ผมจะใช้ในมือถือของผมเอง โดยการไปค้นหารูปภาพ QR code บนมือถือของผม โดยจิ้มเข้าไปที่รูปภาพที่ด้านล่างตรงนี้ แล้วทำการค้นหารูปภาพ เมื่อเจอรูปภาพแล้วเพื่อนๆจิ้มเข้าไปครั้งหนึ่งมันก็จะเข้าไปในเพิ่มเพื่อน แต่ในกรณีนี้ผมได้เพิ่มเพื่อนคนนี้ไว้แล้ว